สวัสดีครับ ดูวันนี้นะครับ เขาให้ มา เอาผมเอามาจาก Kuda Software นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Pre-Algebra นะครับ เป็นเรื่อง Arithmetic เรื่องเกี่ยวกับ fractions fractions เป็นเรื่องเศษส่วนนะครับ decimals ทศนิยม แล้วก็ percent ร้อยละนะครับ ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปของ decimal ก็คือทศนิยมนะครับ round to the thousandth place ให้ประมาณอยู่ในตำแหน่งที่สามนะครับ thousands ถ้าเป็น thousands เฉยๆ แล้วก็มี s เนี่ยก็เป็นตำแหน่งหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็น thousandth มี th ด้วย ths เนี่ยเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สองก็จะเป็น hundredth มี th นะครับ ตำแหน่งที่สองก็จะเป็น tenth นะครับ โอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ เก้าสิบ ส่วนร้อยนะครับ ส่วนร้อย ส่วนร้อยเนี่ยก็คือทศนิยมสองตำแหน่ง ข้างบนมีอยู่อะไรแล้วก็เลื่อนจุดไปสองตำแหน่งนะครับ จาก เก้าสิบ เลื่อนไป หนึ่ง สอง ก็จะเป็น เท่ากับ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ นะครับ เขาบอกว่าให้ round to the thousandth place เราก็ต้องเติมให้ครบตำแหน่งที่สามนะครับ สามตำแหน่ง ก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ ข้อสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบ ส่วนร้อยนะครับ ส่วนร้อยก็ สอง ส่วนร้อยก็ ศูนย์จุดสาม เหมือนกันนะครับ ก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ เติมให้ครบ สาม ตำแหน่งนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ก็ หนึ่งร้อยสิบห้า เราก็ใส่ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า นะครับ ส่วนร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ส่วนร้อย ส่วนร้อยเข้าไป ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นทศนิยมนะครับ ร้อยคือเลื่อนสองตำแหน่งนะครับ จากตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง จุดก็อยู่ตรงนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้น อยู่หลัง สิบเอ็ด เนี่ย ก็นั้นก็จะได้ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นะครับ เราต้องการให้มี สาม ตำแหน่ง thousands place นะครับ ก็เติมไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดห้าเก้าศูนย์ นะครับ เปลี่ยนมาแล้วได้แบบนี้นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้า ส่วนร้อยนะครับ สองตำแหน่งนะครับ เราเลื่อนมาตึ๊ก เลื่อนมาหนึ่งแล้ว ไม่มีตัวเพิ่ม เราก็ เลื่อนไปอีกที แล้วก็เติมศูนย์ไปข้างหน้านะครับ สมมุติว่ามีศูนย์อยู่เนี้ยนะก็เลื่อนหนึ่งครั้ง เลื่อนหนึ่งครั้งนะครับ จุดก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หกสิบห้า ส่วนร้อยนะครับ เลื่อนสองตำแหน่งนะครับหนึ่งร้อยส่วนสองตัวก็สองตำแหน่งเราก็เลื่อนหนึ่ง สองแบบนี้จุดก็จะมีตรงนี้ ก็คือจุด หกห้า เราใส่ศูนย์เข้าไป อ๋อต้องใส่ศูนย์ด้วยนะครับลืมไป ให้ครบสามตำแหน่ง ครับ ดูข้อเจ็ด ข้อเจ็ด ศูนย์จุดสาม ก็คือ ศูนย์จุดสาม ส่วนด้วยร้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดสาม ส่วนร้อยอยากเลื่อน ทำให้เป็นทศนิยมก็ส่วนร้อยก็เลื่อนจุดอีกสองตำแหน่งนะครับ ส่วนร้อยก็เลื่อนอีกสองตำแหน่งจากจุดอยู่ตรงนี้ก็เลื่อนไปหนึ่ง ตรงนี้เลื่อนอีกทีหนึ่ง จุดมีศูนย์ตรงนี้นะครับก็เลื่อนหนึ่ง สอง จุดก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้จุดศูนย์ศูนย์สามครับเพราะฉะนั้น จุดศูนย์ศูนย์สามแบบนี้ ฝรั่งเขานิยมเขียนจุดลงไปเลยนะครับไม่มีศูนย์นำหน้าของไทยเราก็ใส่ศูนย์ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเปอร์เซ็นต์บ้างให้ nearest tenth of the percent ให้ มี ทศนิยมสองตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ปิดนี้ก่อน โอเค ศูนย์จุดสี่ห้าสอง นะครับก็เปลี่ยนเป็น สี่ห้าสอง ส่วนด้วยสามตำแหน่งนะครับก็ส่วนพัน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ นะครับ เราอยากให้เป็นส่วนร้อยซึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับเราเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนร้อยคือร้อยละนะครับ เราอยากให้พันหายไปเราก็หารด้วยสิบนะครับ เราหารด้วยสิบทั้งสอง ทั้งเศษและส่วนนะครับ พันหารด้วยสิบก็เหลือหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย สี่ร้อยห้าสิบสองหารด้วยสิบก็ ทศนิยมก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่ก็ได้ สี่สิบห้าจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ นี่ส่วนร้อยแล้วคือร้อยละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในที่นี้เขาบอกว่า nearest tenth of the percent ก็คือให้มีสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็เติมตำแหน่งที่สองเข้าไปซึ่งก็คือ สี่สิบห้าจุดสองศูนย์ นั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เสร็จแล้ว ข้อสิบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เขียนเป็นเศษส่วนก็ได้หก มีตัวเลขอะไรก็เอามาเขียนเลยนะครับแล้วก็ดูว่ามีกี่ตำแหน่งสามตำแหน่งก็คือ ศูนย์ สามตัวหรือส่วนพันนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้ พันกลายเป็นร้อยก็หารด้วยสิบนะครับ หารด้วยสิบส่วนสิบ ถ้าหารด้วยสิบก็ต้องเป็นสิบส่วนสิบนะครับต้องทั้งเศษและส่วนค่าจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ พันหารด้วยสิบก็ได้ร้อยนะครับ ก็ได้ร้อยละละหกหารด้วยสิบ หกหารด้วยสิบก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ได้ ศูนย์จุดหก นะครับ เพราะฉะนั้นร้อยละเท่าไหร่ก็คือ ร้อยละหกร้อยละ ศูนย์จุดหก หรือพูดง่ายๆคือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้มีสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราไม่ค่อยนิยมเขียนแบบนี้นะครับ โอเค ข้ออื่นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรลองข้อสิบสามแล้วกัน สี่จุดเจ็ดแปด นะครับเราก็ สี่เจ็ดแปด ทศนิยมสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็คือส่วนสิบเอ่อส่วนร้อยนะครับส่วนสองตัว อันนี้เป็นร้อยละแล้วนะครับ ก็ตอบเลยว่าได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการให้มีทศนิยมสองตำแหน่งก็เขียนต่อไปเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้ว โอเค ก็ ลองทำดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเศษส่วนก็ไม่ยากนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบห้าส่วนร้อยได้เลย เสร็จแล้วก็ตัดกันนะครับ อย่างอันนี้ก็หนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับ โอเค